การวัดพลาสติกวิศวกรรมนะคะ ชนิดต่างๆนะคะดูโรมิเตอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหน่วยการวัดของเขาจะเป็นเอ่อชอดีนะ ก็คือเราแนบนะคะ ตัวหัววัดตรงนี้นะคะ วัดเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับขิงอีกเช่นเคยนะคะ จาก INDYPLASTIC นะคะ วันนี้นะคะขิงก็จะมาแนะนำนะคะ การวัดพลาสติกวิศวกรรมนะคะ ชนิดต่างๆนะคะ ในบ้านเรานะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ขิงได้เสนอไปนะคะ นั่นคือการวัดค่าของยางนะคะ ตัวนั้นจะเป็นค่าชอ เอ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นค่าชอ ดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการวัดนะคะ อย่างไรแล้วก็พลาสติกแต่ละตัวที่ขิงนำมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีค่าความแข็งแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เพื่อนๆคะ ตัวนี้นะคะก็เรียกว่าดูโรมิเตอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหน่วยการวัดของเขาจะเป็นชอดีนะคะเพื่อนๆ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนตัวชอ เอ ที่ขิงให้ดูคราวที่แล้วเลยนะคะะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะวันนี้นะคะขิงก็จะมาแนะนำนะคะ ตัวพลาสติกนะคะ ที่เป็นที่นิยมเขาเรียกว่าในอุตสาหกรรมนะคะละกันนะคะ ก็ตัวแรกนะคะก็จะเป็นนะคะซุปเปอร์ลีน พี อี นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ จะเป็นที่นิยมเลยนะคะ เจาะกลึงได้นะคะ ตัวนี้ ความแข็งมาตรฐานของเขาอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบชอดีนะคะเพื่อนๆอันนี้ แล้วก็นะคะตัวนี้ก็เป็น ซุปเปอร์ลีน พี อี เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเอ๊ะค่าวัด ค่าความแข็งมันจะเหมือนกันไหมนะคะ ส่วนแท่งกลมนี่ก็เป็นซุปเปอร์ลีน พี อี เหมือนกันค่ะ ขิงใช้ความหนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะคะ มาวัดนะคะ วันนี้ขิงก็จะมา วัดให้ดูสองสีนะคะ คือสีขาวกับสีดำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ความแข็งของเขาเนี่ยเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบชอดีนะคะเพื่อนๆเรามาวัดกันเลยนะคะ วิธีการวัดนะคะมันจะเหมือนกันนะคะ จะเหมือนยางเลยนะคะ ก็คือเราแนบนะคะ ตัวหัววัดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปนะคะ ด้วยแรงที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็ให้ด้านนี้ก็เสมอกับตัวพลาสติกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วัดเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เฉลี่ยนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวขิงจะวัดอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในการวัดไม่ว่าเป็นยางหรือพลาสติกเนี่ยต้องมีค่าเฉลี่ยนะคะ ต้องวัดอย่างต่ำนะคะสามครั้งขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนบแบบนี้นะกดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็หกสิบกว่านะคะเพื่อนๆนี่นะคะ หกสิบหกนะคะะอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะอยู่ในค่าเฉลี่ยของเรานะคะ คือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาวัดสีดำกันดูนะคะ ว่าแตกต่างกันไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวขิงวัดให้ดูครั้งเดียวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หกสิบนิดๆนะคะ ก็อยู่ในค่ามาตรฐานของเขานะคะ เพื่อนๆนะคะ ตัวต่อไปนะคะใน ตระกูลพลาสติกนะคะ ตัวนี้จะเป็นปอมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ จะมีสีขาวนะคะ เหมือนกับซูเปอร์ลีน พี อี เลยนะคะ แต่ว่าความแตกต่างของเขาคือจะมีความหนาแน่นนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ความแข็งมาตรฐานของเขานะคะ ค่อนข้างแข็งนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ชอดีนะคะ เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวขิงมาวัดให้ดูนะคะ ตัวนี้ความหนาอยู่ที่ สิบ มิลนะคะ เดี๋ยวขิงจะเอาแผ่นเดียวนะคะ นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูเลย นี่นะคะ นี่นะคะ แปดสิบ นิดๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็คือปอมค่ะเพื่อนค่ะ ตัวต่อไปนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะเป็น พี อี หนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้จะมีความหนาแน่นค่อนข้างมากนะคะ สีนะคะจะคล้ายๆกับ เอ็ม ซี Nylon นะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ เนื้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องสังเกตดีๆนะคะอ่ะเดี๋ยวขิงตัวนี้ก็จะมาวัดให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยของเขาจะนะคะจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชอดีค่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวขิงวัดให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ หกสิบ นิดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยววัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ขิงจะตีเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ประมาณ หกสิบ นะคะ ถึง เจ็ดสิบ ชอดีนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือ พี อี พันนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น พี พี นะคะเพื่อนๆ หรือว่า โพลีโพไพลีนนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะความหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ วัดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะเพื่อนๆ ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะคะ เดี๋ยวขิงวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ หกสิบ กว่านะคะ มันเป็นค่าเฉลี่ยนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ในระหว่างนี้นะคะ ก็คือระหว่างนะคะ หกสิบ นะคะ ถึง เจ็ดสิบห้า นะคะ ชอดีค่ะ ตัวนี้คือ พี พี สีขาวขุ่นค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกนะคะ ที่มีความนิ่มที่สุดนะคะ ในตระกูลพลาสติกนะคะ Engineering นะคะ หรือว่าพลาสติกวิศวกรรมนะคะ ตัวนี้ก็คือเทฟลอนนะคะ แผ่นเทฟลอน virgin นะคะ สีขาวน้ำนมนะคะ สีความแข็งของเขานะคะ จะอยู่ค่าเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ถึง หกสิบห้า ชอดีนะคะ เพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวขิงมาวัดให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณ หกสิบ นะคะ เดี๋ยววัดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็ประมาณ หกสิบ นะคะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเพื่อนๆเนี่ย ถ้าสมมุติจะใช้งานนะคะ พลาสติกนะคะ วิศวกรรมนะคะ หรือว่าพลาสติก engineering เนี่ย เราก็ต้องเลือกนะคะ ให้เหมาะกับงานด้วยนะคะ อย่างเช่น งานที่ต้องการความเหนียวนะคะ ความเหนียวทนต่อแรงกระแทกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกให้เหมาะนะคะกับชิ้นงานก็คือวัดค่านะคะความแข็งของตัวพลาสติกนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะท่านไหนสนใจนะคะ สามารถนะคะคอมเมนต์นะคะไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะขิงนะคะแล้วก็น้องๆแอดมินนะคะจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะในการวัดค่าความแข็งของพลาสติกนะคะยังไงขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปในวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย